สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมกับช่อง Top Story เช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเกม Legend of Ancient ครับ ก็เป็นเกม MOBA บนบล็อกเชนนะครับ เป็นเกมที่ค่อนข้างคล้ายๆแบบ .A หรือว่า rov นะครับ ผสมกันหลายๆเกม โอเคครับ เราก็ไปดูตัวข้างล่างนะครับ ก็ในอนาคตนะครับ ตัวเกมก็จะรองรับทั้ง Google Play แล้วก็ไอ Apple Store นะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนแรกเราก็มาดูตัว trailer ของเกมก่อนนะครับ ว่าสภาพของเกมเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ก็ตัวเกมเป็น free to play นะครับ ต่อมาเราก็มาดูที่เหรียญตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นเหมือนเกมทั่วไปครับ ก็คือว่ามี NFT ในการ staking แล้วก็ Marketplace นะครับ NFT staking MOBA เกมก็โดยรวมก็เป็นประมาณนี้ครับ ก็ skin ส่วนใหญ่ที่ตัวขายของเกมเขาจะเป็นเอ่อเป็นฮีโร่เป็น skin ของฮีโร่นะครับ ก็เหมือนคล้ายๆกับการซื้อแบบตัวฮีโร่ด้วย แต่จริงๆตัวเกมเนี่ยมันจะเปิดให้เล่นฟรีอยู่แล้ว คือแบบว่ามีฮีโร่เหมือนทุกตัว ก็นึกภาพออกเหมือนว่าเราเล่น rov แหละครับ ก็คือแบบว่ามีทุกตัวละครเลย แต่ว่ามันจะมีโหมดแบบเล่นฟรีกับเล่นแบบ NFT เดี๋ยวเราอธิบายไปตัวในเพราะในใน part ถัดไปนะครับ โอเคครับ ก็นี่ครับ รูปแบบของ map ก็เป็นประมาณนี้เลยครับห้าต่อห้าเหมือนกันเลยเหมือน rov หรือเป็น .A ถ้าผมมองภาพแล้วก็คล้ายๆแบบ .A สอง มากเลยครับ ก็คือแบบภาพเหมือนค่อนข้างแบบเป็นแนวการ์ตูนหน่อยๆนิดๆก็โอเค สวยดีครับ ได้อยู่เลย ก็มีสองฝั่งครับเป็น Luminous กับ Dark Soul นะครับ ก็คือสองฝั่งบนกับล่างนะครับ ปกติครับ ก็ส่วนนี้ก็จะเป็นฮีโร่ปกติครับ มี tank มี carry มีอะไรต่างๆนะครับ โอเค แล้วก็มาดูตัวโทเค็นนะครับ โทเค็นก็จะมีการรับโทเค็นจะมี สอง แบบก็คือแบบว่า หนึ่ง เราจะต้องเล่นในตัวเกมอยู่แล้ว คือเราได้จากโทเค็นอยู่แล้ว แล้วก็มีการซื้อ แล้วก็มีการ staking นะครับ ที่ได้จากการตัวเกม เหรียญก็คือชื่อเหรียญเป็นโทเค็น LOA นะครับ โอเคครับ มาดู roadmap นะครับ ก็ roadmap ก็คือช่วงอันนี้มันผ่านมาแล้วเรามาดูช่วงล่าสุดเลย ตอนนี้ก็คือเว็บไซต์เปิดให้บริการแล้วครับ ที่ล่าสุดของของวันนี้วันที่ สิบแปด นะครับ ก็เปิดให้บริการสามารถเข้ามาดูได้ แล้วก็มีแบบ private sale ก็ใกล้ๆใกล้ๆแล้วครับ ลองเข้าไปกรอกแบบฟอร์มแล้วก็สมัครได้ครับ White paper ก็ออกมาแล้วนะครับ NFT ก็น่าจะออกมาในเนี่ยครับพวก quarter นี้ก็ก่อนสิ้นปีนะครับ ก่อนหมดสิ้นปีนี้ก็น่าจะทำได้ทั้งหมดเนี่ยครับ พวกหนึ่งถึงสองอะไรนี่ก็ผ่านมาหมดแล้วนะครับ โอเค แล้วก็ไปดูอันที่สี่นะครับ ตัวปีหน้านะครับก็จะเป็นเปิดแบบ beta test นะครับ ก็เป็น Marketplace ก่อนนะครับ น่าจะเป็นขายแบบพวก skin ก่อน ครับ ต่อมาก็เป็นว่าว่าใน quarter ที่สองนะครับ ก็จะเป็นแบบพวกการ staking ของ NFT แล้วก็การ fusion ของ skin นะครับ ก็คือ skin มันจะสามารถฟิวชั่นได้ เช่นเรามีมี skin normal ก็อัพขึ้นไปเป็น rare เป็นอะไรเงี้ยนะครับ โอเคครับ ส่วน quarter ที่ สาม ก็เป็น beta game ครับ เป็นเริ่มน่าจะเริ่มเล่นได้ประมาณช่วง quarter ที่ สาม ของปีหน้านะครับ ก็มี Android เห็นไหมครับ Android Play Store แล้วก็ iOS น่าจะเริ่มเริ่มทดลองเล่นได้นะครับ แล้วไตรมาสสุดท้ายของปีก็น่าจะเป็นแบบ เป็นเริ่ม run แบบ MOBA เกมเต็มตัวน่าจะประมาณนั้นนะและมี Battle Pass ด้วยอะไรเงี้ยครับ โอเคครับ ก็ตัวแรกของเกมนะครับก็จะเป็น เอ่อที่ตัวเกมอันนี้ครับจะเปิดเปิดบริการขายขายเหรียญก็ราคาประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะ ที่เหรียญ supply ก็มีประมาณนี้ครับ หนึ่งพัน ล้านเหรียญโอเคนะครับ ก็ตอนอันนี้มันจะเป็นแบบว่า เหมือนว่าโปรแกรมแนะนำเพื่อนนะครับ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูก็คืออันเนี้ยสำหรับเพื่อนๆที่ดูคลิปนะครับ ก็สามารถกดลิงก์ที่ผมส่งมาให้ได้นะครับ ก็คนที่กดลิงก์นี้ก็รู้สึกว่าเขาจะแจกให้คนละสิบเหรียญ LOA เวลาเซิร์ฟเวอร์เปิดนะครับ ก็ส่งให้เพื่อนต่อไปเรื่อยๆครับ วิธีการเข้ามาสมัครตรงนี้ก็ไม่ยากครับ กดที่ลิงก์ผมแล้วก็กดเชื่อมต่อกระเป๋าเข้ากับ MetaMask นะครับ เสร็จปุ๊บ เราก็เสร็จอย่างจากนั้นไม่เสร็จนะครับ เราก็ต้องเข้าที่ Telegram ด้วยนะครับ แล้วก็เข้าร่วม Twitter นะครับ คือเขาก็อยากแบบโปรโมทนะครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆแบบว่าชอบคลิปนี้ก็โปรโมทก็กดผ่านลิงก์ผมนะครับ ก็ง่ายๆครับเนี่ยครับเข้ามากดไลค์กดไอเนี่ยครับ refer link เนี่ยครับ แล้วก็แชร์ตัวอันนี้ครับออกไปนะครับ โอเคครับ แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้อมูลกันต่อนะครับ ครับ LOA นี่ก็ เดี๋ยวไปดูแรงบันดาลใจแล้วครับแรงบันดาลใจของเกมนี้ก็คือแบบว่าเหมือนเกมที่ว่าทำออกมาเหมือน MOBA ทุกอย่างครับ ก็คือที่ผมมองดูมันจะคล้ายๆของ .A ผสมกับ Splinterland แล้วก็อะไรอีกอะ rov เนี่ยสามเกมเนี่ยเหมือนมารวมกัน เพราะว่าผู้พัฒนาที่เขาเปิดมามาวันนี้จะคล้ายๆ แบบว่าคนที่เคยเล่น .A มาแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวก็ไปดูบทนำกันนะครับ โอเคครับ บทนำนี่ครับ ก็แรงบันดาลใจก็มาจาก Dota ทู แล้วก็ L LOL เลยนะครับ ก็ถ้าเพื่อนเคยเล่นดูก็น่าจะรู้ว่า LOL กับ rov ก็คล้ายๆกันนะครับ จริงๆก็เกือบเหมือนกันเลยครับ รูปแบบการออกไอเทมหรือการฟาร์มตัวละครหรือว่ามีเขาเรียกอะไรอะพวก tank carry อะไรต่างๆเนี่ยก็คล้ายๆกันหมดครับ ตัวเกมน่าจะเป็นแนวรูปรูปแบบนั้นมากกว่า เพราะว่ามันจะตอบตอบโจทย์คนทั่วไปที่เข้าถึงมากกว่า เพราะว่าตอนนี้ตัวเกมที่คนที่เล่นเยอะก็คือเป็นพวก rov ใช่ไหมครับ ก็เนี่ยครับหน้าเกมนี้น่าจะมาตอบโจทย์แล้วมันก็สร้างรายได้ได้ด้วยใช่ไหมครับ โอเคครับเราก็ไปดูต่อไป ก็ ส่วนตัวเกมเนี่ยจริงๆก็คือเขาอยากส่งเสริมชุมชนคือว่าเราเราอยากตอบตอบแทนชุมชนอะไรเงี้ยให้แบบว่าคนเข้าถึงได้เยอะที่สุดแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรแบบว่าทำให้แบบว่าโครงสร้างมันมีเกิดชุมชนมากขึ้นนะครับเหมือนแบบว่าเรามีดราม่า .a มีอะไรเงี้ย แล้วก็สามารถแบบจัด e-sport ได้ในอนาคตอะไรเงี้ยครับเพราะว่ามันมันออกมาเป็นแนวเกมคล้ายๆ .a นะครับก็เนี่ยครับ แผนงานที่ผ่านมานี่ครับก็ผ่านมาแล้วไตรมาสที่สองไตรมาสที่สามตอนนี้ก็คือเปิดเปิดเปิดตัวเว็บไซต์แล้วครับแล้วก็ที่เหลือกำลังขายเนี่ยมีขายตัวขายส่วนตัวก็คือขายเหรียญนะครับ ก็จะเปิดขายก็ลองสมัครดูที่ Google Form ที่ผม กดตรงนี้นะครับ Google Form ก็เข้าตรงข้างหน้าสุดเลยนะครับที่ที่ผมแนะนำไปเมื่อกี้ครับ ตรงนี้เลยครับเนี่ย private sale นะครับก็เข้ามากรอกแบบฟอร์มดูว่าอีเมลอะไรชื่ออะไรเงี้ยว่าเราจะซื้ออะไรเท่าไหร่เงี้ยก็ลองสามารถดูได้นะครับแต่รู้สึกว่าจะต้องซื้อเยอะนะครับเพราะว่าเขามีขายแค่ร้อยเหรียญร้อยล้านนะครับ มีแค่สิบเปอร์เซ็นต์ของตัวตัวเหรียญนะครับยังไงลองมาดูกันได้นะครับ ถ้าใครสนใจ โอเคครับก็อันนี้จะเป็นช่องทางติดต่อเอ้ยเดี๋ยวเราไปดูไอ้ white paper ให้จบก่อนดีกว่าโอเคครับ ก็ตามที่ผมอ่านให้ดูเมื่อกี้นะครับ ก็ทีมผู้พัฒนานะครับตอนนี้ก็เปิดหน้าแล้วนะครับก็เป็น คนที่สามารถมาอ่านได้ว่าเขาเป็นคนมาจากไหนอะไรเงี้ยครับก็ นี่ครับเป็นคนที่แบบเล่น .a อะไรเงี้ยมืออาชีพอะไรเงี้ยครับหลายๆคนชื่ออย่างเงี้ย เราก็มาลองดูมีทั้ง graphic design อะไรต่างๆนะครับเนี่ยนี่คือหน้าผู้พัฒนานะครับมาลองอ่านได้อีกทีหนึ่งนะครับ โอเคครับ ก็ต่อไปนะครับก็ตัวเกมก็จะเป็นแบบ ห้า วี เอส ห้า ก็ พี วี พี ครับแบ่งฝั่งเหมือนกันมีซ้ายบนกับล่างเหมือนกันเหมือน .a เลย เท่าที่ดูก็เหมือน rov เหมือนกันหมดเลยเพราะว่าเกม MOBA ก็ได้แรงบันดาลใจประมาณนี้ครับ ส่วนตำนานตรงนี้ก็เรียกว่าเป็นเหมือนจะเป็นเรื่องเล่าของเกี่ยวกับตัวเกมเนี่ยครับก็สามารถลองอ่านได้นะว่าตัวเกมนี้ออกมาเป็นแนวไหนนะครับ แปลไทยหรือเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ครับโอเคครับก็ส่วนโหมดเกมอันนี้เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งโหมดเกมก็คือว่า มันจะมีการแข่งแบบสามแบบครับ เดี๋ยวก็เปิดให้ทำมาดูทำธรรมดาให้ดูก่อนก็คือ normal match normal match ก็สมมติว่าเอาเรานึกภาพว่าเราเป็นเราเล่น .a ใช่ไหมครับ เราจะมีฮีโร่ทุกตัวให้เราเล่นได้เลยแต่คือว่า normal match เนี่ย เราเราสามารถเข้ามาเล่นฟรีปุ๊บใช่ไหมแต่ว่าเราอาจจะเอิร์นเหรียญได้น้อยเช่นเราชนะปุ๊บเราได้หนึ่งเหรียญใช่ไหม แต่ว่าตัวเหรียญเนี่ย เราได้แค่หนึ่งเหรียญไงแต่ว่าเราเราจะได้น้อยเราต้องเล่นตั้งหลายตากว่าจะได้สิบเหรียญอะไรเงี้ยแต่อาจจะตรงข้ามกัน เอ็น เอฟ ที match ก็คือแบบว่าเราจะต้องมีตัวละครจริงๆมันมันเหมือนซื้อตัวละครนะแต่จริงๆเขาขายเป็น skin นะครับก็คือแบบว่าเราต้องซื้อตัวละครนั้นเพื่อเล่นในตัวแมตช์ของ เอ็น เอฟ ที นะครับก็คือสามารถเล่นได้ตลอดเลยแต่ว่าแมตช์ของ เอ็น เอฟ ที ก็คือว่ามันจะได้มันจะได้มากกว่า เช่นอันนี้เราได้หนึ่งใช่ไหมอันนี้อาจจะได้ห้าหรือสิบอะไรเงี้ยครับที่ผมผมมองดูนะ แต่คือว่า เอ็น เอฟ ที เนี่ยแล้วก็ตัวละครเนี่ยมันคือสามารถขายได้จริงๆเขาบอกขาย skin แต่จริงๆมันก็เหมือนซื้อตัวตัวละครนะครับ ต่อต่อให้เราไม่มีตัวละครเรามาเล่น normal match ก่อนก็ได้ว่าเราชอบชอบตัวไหนแล้วค่อยไปซื้อก็เหมือน rov ครับแบบว่าเปิดเปิดให้เล่นฟรีใช่ไหมครับทุกตัวแบบวันวันไหนวันพิเศษนะเปิดให้เล่นฟรีทุกตัวแล้วก็ พอเรามีเก็บเก็บตังค์ครบปุ๊บก็ไปซื้อตัวละครนั้น ซื้อตัวละครปุ๊บก็สามารถเล่นได้ตลอดอะไรประมาณนี้ครับ เอ็น เอฟ ที Match ก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ที่คือเขาจะคัดคนที่เล่นแบบ เอ็น เอฟ ที อย่างเดียวมาเจอกัน แล้วก็จะได้แบ่งเออเหรียญกันไปประมาณนี้ครับ ก็ที่มองมองโดยมุมมองก็คือมันจะคล้ายๆ .A ก็ตรงนี้ครับ คือมันจะแบบเหมือนคัดคัดคัด rate แล้วก็ เอ็ม เอ็ม อาร์ ต่างๆ ว่าใครอยู่ rank ไหนอะไรประมาณนี้นะครับ มันมี rank ด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปแล้ว แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้มันจะคล้าย Splitterland คือแบบว่าสมมติว่าผมช่อง Top Story ใช่ไหมครับ จัด จัดทัวร์นาเมนต์ว่า แข่งกันปุ๊บ ใครชนะได้ร้อยเหรียญเงี้ย ค่าเข้าคนละหนึ่งเหรียญอะไรประมาณนี้ใช่ไหมครับ ก็แบบว่ามาสมัครสิบทีมเงี้ย ก็จัดทัวร์นาเมนต์มาทีมละห้าทีมละห้ามันเป็นสายขึ้นมาทัวร์นาเมนต์เนี่ยใครชนะก็เอาไปแล้วก็ ส่วน ห้าเปอร์เซ็นต์ ก็หักภาษีของตัวตัวเกมเขาจะหักไปนะครับ จากคนที่จัดสมมติผมจัดว่าสามร้อยเหรียญ ลกเออไอได้ค่าแข่งมาประมาณห้าร้อยเหรียญอะไรประมาณเนี้ยหรือสี่ร้อยเหรียญแล้วก็หักไปห้าเปอร์เซ็นต์เงี้ยผมอาจจะได้กำไรแค่ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญอะไรประมาณเนี้ยครับ แล้วก็รางวัลก็คืนให้กับผู้ทีมที่ผู้ชนะอะไรประมาณเนี้ยครับ โอเคครับฮีโร่ก็ปกติครับมี tank mage อันนี้น่าจะเป็นอะไรตัวตัวยิงไกลนะครับ รู้สึกมันเป็นเขาเรียกอะไรอะ sniper ครับ เนี่ยนักแม่นปืนอะไรพวกเนี้ยแล้วก็มี support ฆาตกรเนี่ยน่าจะเป็นพวกแบบ carry ครับ ก็ทั่วไปถ้าถ้าเพื่อนๆเคยเล่นเกมแนวนี้แนวนี้มาก็จะรู้นะครับว่ามันจะเป็นประมาณนี้ อุปกรณ์ที่ที่ผมมองดูนะ ก็อันเนี้ยมันจะคล้ายๆ rov หน่อย ก็คือแบบว่าปกติ rov มันจะมีแบบว่าเขาเรียกอะไรอะ คือไอของ item มันมีจะมีตามสายอะไรประมาณเนี้ยตัวรูปแบบอุปกรณ์น่าจะเป็นแบบนี้มากกว่านะที่ผมมองมองดูอะ เนี่ยครับแล้วก็มีระดับหนึ่งถึงสามด้วย น่าจะเป็นแล้วก็เป็นรัว rune นะครับ แบบ rune เจาะเกราะ rune อะไรประมาณเนี้ยของของตัวแบบ item อุปกรณ์ของของฮีโร่ที่ใส่มะที่ผมลองดูนะ แล้วก็ rune อันนี้ก็จะเป็นเหมือนแบบเกม .A เลยครับ ก็ถ้าถ้าเพื่อนๆเคยเล่น .A ก็จะรู้ว่าแบบมี double damage มี regen มีมีไอ้ rune ต่างๆ rune อื่นๆ rune เงิน rune อะไรประมาณเนี้ยแต่ในในเกมนี้ก็มีแค่สาม สาม rune นะก็มีแบบ Berserk เนี่ยทำอะไรเพิ่มทักษะการโจมตีก็เหมือนคล้ายๆ double damage เลยครับเนี่ยแล้วก็ เอช พี rune ก็คือเหมือนรีรี เอช พี รี เอช พี ครับเนี่ยแล้วก็ regen mana rune ก็คือเพิ่ม mana อะไรประมาณเนี้ยธรรมดา มันยังไม่อัปเดตอะไรขนาดนั้นนี่เป็นแบบตัวแบบเริ่มต้นนะครับ ก็ อันนี้ก็คืออันนี้จะเป็น skill เพื่อนๆได้นึกถึงไอตัวเกมนี้ออกไหมครับแบบว่าของเดี๋ยวผมจะเปิดวิดีโอให้ดูอีกทีนึง อ่า เนี่ยครับ เพื่อนๆเห็นเห็นปกติของเวลาเราเล่น rov ใช่ไหมมันจะมี skill สองตัวเนี้ยที่เป็น heal กับ warp กลับบ้านอะไรประมาณเนี้ย ก็ตัวตรงนี้น่าจะตอบตอบโจทย์มากกว่าแบบเช่นเราเลือกฮีโร่มาเหมือนกันแต่ว่าตรงเนี้ยไอ้ค่าตรงเนี้ยไม่เหมือนกันเนี่ยแบบว่าเนี่ยมี skill อะไรอะ blink มี skill การอะไรอะฟื้นฟูอะไรมันมี heal นะมีไล่มนมี เนี่ยต่างๆเนี่ยผมว่ามันมันคล้ายๆกันเลย แนวแนวเกมเนี่ยครับมี blink เห็นไหมครับ เนี่ยระยะ cooldown กี่วิอะไรก็ประมาณเนี้ย โอเคครับ ก็สำหรับตัวโหมดธรรมดาก็น่าจะเป็นประมาณนี้ แล้วต่อไปเราก็ไปดูโหมด GameFi หรือแบบคล้ายๆ แบบว่าตัวที่ทำให้เราได้ ไอตัว NFT นี่มานะครับ ก็เหมือนเราต้องเติมซื้อเงินของ บี เอ็น บี นะครับ อันนี้อยู่ค่ายเนี่ยของเอ่อ Binance Chain นะครับ ก็เราก็ซื้อเหรียญมาแล้วก็มาเปิด ไอเนี่ยครับเขาเรียกว่าแคปซูล แคปซูลนี้พอค่าแก๊สเนี่ยหักไปก็จะไปเข้าตัว burn นะครับเขาก็จะเอาเอาตัวเนี่ยที่ค่าแก๊สที่หักไปเข้าไปทีมงานแล้วก็ไป burn ทิ้ง แล้วก็ไปเราก็ต้องเอาเติมเงินเพื่อมาเปิดกล่องเปิดหาฮีโร่เงี้ยแล้วก็เอาลงไปเล่นแล้วเอาไปขายต่อเนี่ยครับจัด e-sport tournament ได้เห็นไหมครับ เหมือนเขาเขาวาง roadmap ไว้ไกลอยู่เหมือนกันครับ ก็ตัว Ancient นี่ก็คือแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ตรงเนี้ยมันจะเป็นมูลค่าที่ล็อกไว้แล้วเนี่ยคือแบบการโทเค็นต่างๆเนี่ยครับ ต่อไปก็เป็นแคปซูล แคปซูลนี้ก็คือแบบว่าดูว่าเราจะสุ่มอะไรได้บ้าง เช่น เนี่ยมันจะมีมันจะมีเหมือนแรกไอ้ skin ธรรมดา basic ไปเรื่อยๆ epic เงี้ย คือสมมติเราได้ basic ก็จริงใช่ไหมเราผสม เราสามารถผสมแบบ basic สองอันหรือสองอันเพื่อขึ้นไป epic ได้ epic สองอันขึ้นไปเป็นนี้เป็นนี้ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย แต่ว่าอันสุดท้ายที่ Immortal เนี่ยไม่สามารถเปิดได้เลย คือแบบว่า เราจะไม่สามารถเปิดตัวแบบเปิดเปิดกล่องปุ๊บ แล้วก็ได้ Immortal เลย แต่จริงๆ เราเคยใช้ Genesis เนี่ยครับสองใบรวมกันขึ้นเป็น Immortal เงี้ยมันก็จะเป็น skin ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็อีเวนต์กับ season seasonal นี่ก็เป็น อันนี้ค่อนข้างพิเศษเพราะว่ามันอยู่ขึ้นอยู่กับอีเวนต์ว่ามันอีเวนต์ไหนในการในการเจอจ่ายให้นี่ครับ ก็ถ้า Legendary อะไรเงี้ยเราก็มีโอกาสเปิดได้หมดไอ้ที่เป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยครับก็คือถ้าเราเปิดได้ไอ้พวก skin สูงๆมันก็น่าจะ earn ได้มากกว่า เดี๋ยวมันจะมีขั้นตอนต่อไปอีกครับ เนี่ยครับ NFT staking ก็คือ mining เนี่ยก็คือแบบว่าสมมติว่าเพื่อนๆอ่ะผมมาอธิบายแบบตัว .a แล้วกัน สมมติว่าเพื่อนๆอ่ะ มี Drow Ranger มี Sniper มี Butcher มี Sven อย่างเงี้ยมีสี่เราเปิดได้สี่ตัวใช่ไหมสมมติเราเปิดได้สี่ตัวปุ๊บ อ่ะเราบอกว่าเรา เราขี้เกียจเรามี Sniper กับไอตัว Drow Ranger อะไรเงี้ยเราบอกว่าเรา เราขอเอาเอาเก็บแท้งไว้หนึ่งเก็บแท้งไว้หนึ่งใช่ไหมมี Sven แล้วไอ้มี carry แล้วไอ้ Sven ก็ได้อย่างเงี้ยมี Butcher เงี้ย มี Drow กับไอ้ Snipe เราเราเราไม่อยากเล่น Drow เราเอา Drow เอา Drow Ranger มา stack มา stack เราก็จะได้เหรียญก็คือ Drow Ranger ก็ปล่อย stack ไว้แล้วสามตัวเอาไว้เล่นเงี้ยครับนี่ก็คือการ stacking เช่น อันนี้อันนี้คือการ stacking แบบธรรมดาก่อนนะครับ เดี๋ยวเรามีขั้นต่อไปอีก เสร็จปุ๊บ สมมติว่าเนี่ยเรามี Drow Ranger เป็นตัว basic ก็คือ earn ได้ทีละสองอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดเรามี Drow Ranger แบบ epic อะไรเงี้ยเราก็ earn ได้ห้าแล้วก็แต่ละตัวของเลเวลก็ไม่เหมือนกัน เช่น สมมติว่าเราอาจจะมี Drow Ranger สองตัวก็จากสองก็กลายเป็นสี่เนี่ยครับแล้วก็อัตราคูณก็มีเพิ่มขึ้นไปด้วย เช่นแบบว่า สมมติเราเรามีตัวคูณเรามีแค่หนึ่งใช่ไหมแต่พอระดับเพิ่มเนี่ยจาก จากเป็น basic เพิ่มขึ้นไปเลเวลของของตัวละครแบบเลเวล ไอ ดี อ่ะ เหมือนคล้ายๆ Spiderland ปกติเราจะมีกับการ์ดแบบว่าหนึ่งถึงสิบใบใช่ไหมก็เป็นบอลหนึ่งอย่างเงี้ยไอ้เป็นบอลสามเนี่ยพอขึ้นมายี่สิบใบก็เป็นบอลสองอะไรเงี้ยแล้วแต่ค่า power อย่างเงี้ยครับ ยิ่งค่า power เยอะเราก็จะได้ตัวคูณแบบว่าเออเหรียญขึ้นมาเยอะขึ้น stacking ขึ้นมากเงี้ยครับเช่นสมมติเราเปิดได้แบบ Butcher Legendary อย่างเงี้ยสามสิบห้า อี เอ็กซ์ พี เนี่ยแบบปกติถ้าเราเราต้องเราได้ basic เนี่ยเราก็คือต้องเปิดตั้งกี่ใบกว่าจะได้ สามสิบห้า ใช่ไหมแต่ถ้าเรามี Legendary ใบเดียวแล้วก็เอาไป stack เนี่ยก็คือเราได้ สามสิบห้า เลยอย่างเงี้ยก็แล้วก็ตัวคูณก็ยิ่งเลเวลตัวคูณเห็นไหมระดับ หนึ่ง ระดับ ห้าเนี่ยตัวคูณจะขึ้นไปขึ้นไปเราก็จะได้ยิ่งได้ได้เหรียญยิ่งเยอะขึ้น คือแบบว่าเกมเนี้ยมันค่อนข้างเหมือนว่า Splinterlands คือเราสามารถสะสมว่าสะสมเขาเรียกว่าสะสม skin เนี่ยปกติถ้าเราเล่น .A คือ skin ก็คือแบบมันก็สะสมไปเฉยๆแต่มันไม่สามารถทำเงินให้เราได้ก็คือแบบสะสมให้มันสวยงามเนี่ยแต่แบบว่าเนี่ยสมมติเรามี Legendary ใช้อ่ะเราบอกว่าเราอยากเล่น Butcher แต่เราไม่ใช้ Legendary เราใช้แบบพวก Epic ธรรมดาเงี้ยครับแบบแบบอะไรแบบเราใช้ตัว Epic เล่นปกติ แล้วเอาตัวแบบที่ราคาสูงๆอ่ะเอาไป earn ไว้เงี้ยเราก็จะได้เหรียญขึ้นมาเรื่อยๆเงี้ยแบบ Immortal อะไรเงี้ยใช่ไหมเนี่ยแล้วก็เพื่อนๆไม่ต้องสงสัยแบบบางทีเราเปิดแล้วอาจจะได้เกลือก็ได้ แต่ว่าถ้าเราไม่ได้เกลือก็เนี่ยเห็นไหมเรามีมีมันมันมีวิธีผสมของตัว skin นะครับ เช่น เหมือนเรา skin แบบธรรมดาเห็นไหม Genesis หนึ่งใบไอ้ Mystic Mystic อะไรสองใบคูณรวมกันแบบกลายเป็นกลายเป็นตัวนี้เป็นอมตะเป็น Legend เอ Immortal แล้วก็ไอเนี้ย Legendary สองใบเนี่ยบวก skin แชมแชมปิ้งหนึ่งใบอะไรประมาณเนี้ยก็กลายเป็น Legendary อะไรเงี้ยคือแบบเหมือนผสม skin นะครับมันมันสามารถผสม skin แบบอัปเกรดขึ้นไปได้อย่างเงี้ยครับจาก basic ขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ ก็อันเนี้ยความหายากก็คือความหายากของ skin นะครับว่ามันมีตามไหนก็นี่ครับไล่มาเลยเนี่ย Immortal มันจะไม่สามารถเปิดได้นะ คือต้องต้องฟิวชั่นขึ้นไปจาก Genesis ขึ้นไปเพื่อเพื่อไปเปิด Immortal อย่างเดียว Tokenomics ของเหรียญนะครับ ก็เป็น LOA แบบที่ผมอธิบายตอนแรกก็คือประมาณนั้นนะครับ อันนี้ก็มาเข้ามาอ่านได้นะครับว่ามันปล่อยให้เรียนให้ให้เล่นตอนไหนแบบว่า earn กี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยมีมีการเล่นเพื่อ earn ก็คือ Play to earn ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญแล้วก็มีตรงอื่นอีกครับเนี่ยสภาพคล่องอะไรเนี้ยสามารถเข้ามาดูได้ครับโอเคครับก็ส่วนใหญ่ตัวไอ้ economy ของเศรษฐกิจของ LOA ก็จะเป็นแบบว่าเหมือนแบบว่าเราซื้อก็คือแบบเปิดขายใน Marketplace คือการแลกเปลี่ยนกันซื้อขาย skin ของของเพื่อนกันแล้วก็ stake ก็คือ DeFi Stake เห็นไหมครับ ก็คือว่ายิ่งมี skin เยอะๆเราก็ stake ได้เหรียญ LOL ได้เยอะไอ้ LOA ได้เยอะประมาณนี้ครับ แล้วก็มีกิจกรรมแบบอีเวนต์ต่างๆเนี่ยทัวร์นาเมนต์แบบที่ผมบอกเนี่ยครับ แล้วก็มีแบบการกดกดการกดการซื้อคืนเหมือนการ burn ผมว่าอาจจะมี burn การ์ดได้แบบเช่นแบบการ์ดไม่ค่อยได้ใช้อะไรเงี้ยอาจจะเต็มอะไรเงี้ยเราก็แบบ burn ทิ้งอะไรไปก็ได้นะแล้วก็จะได้ได้การ์ดขึ้นมาได้ได้เงินได้เหรียญ LOL ขึ้นมาอะไรประมาณนี้ครับ ก็โอเคครับ ก็ตัวเกมก็มีประมาณนี้นะครับ ที่ที่ล่าสุดเนี่ย ส่วนช่องติดต่อก็จะเป็นของอินสตาแกรมก็มีนะครับ เข้ามาติดต่อได้มีผู้ติดตามพันกว่าคน แล้วก็ Twitter ก็มีครับ เท่าไหร่แล้วประมาณ หมื่นเจ็ดพัน แล้วก็มีช่อง YouTube เข้ามาได้เลย แล้วก็ Telegram นะครับ Facebook ก็มีนะครับ เข้ามาได้เลย แล้วก็ Discord ก็มีนะครับ โอเคครับ แล้วก็ตอนสุดท้ายอย่าเพื่อนเพื่อนๆก็อย่าลืมนะครับ ที่ผมบอกไว้ว่า เพราะว่าตอนนี้ที่เขาบอกเขาแจกอยู่ว่ากดลิงก์สมัครตรงนี้ครับเนี่ยเดี๋ยวผมก็กดให้ก่อน แล้วเพื่อนๆก็กดที่ลิงก์ที่ข้างล่างใต้คลิปนะครับ แล้วก็มา Connect Wallet แล้วก็มากดเข้า Telegram แล้วก็จอย Twitter แค่นี้เพื่อนๆก็อาจจะได้รับเหรียญได้เขาบอกว่าเขาได้ทุกคนนะว่าคนละสิบเหรียญ L L O A นะครับ ตอนที่เกมเปิดนะ ก็โอเคครับ ก็วันนี้ L O A ก็ฝากไว้แค่นี้ครับ ถ้าเพื่อนๆติดตรงไหนหรือว่าสงสัยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่าสอบถามเข้ามาได้ครับ ถ้าตรงไหนผิดพลาดก็ขออภัยด้วยครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ